สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักข่าวบ้านนอกวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ นะครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวบริเวณถนนชลมารควิถีหรือว่าถนนเลียบชายทะเลจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเรามานะครับ ตอนอาทิตย์ที่แล้วน้ำจะขึ้นมาเต็มแต่วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกานี้นะครับ ตอนนี้น้ำทะเลได้ลดระดับลงไปนะครับก็จะถ้าบริเวณนี้นะครับจะเป็นจุดที่ชมวิวแล้วก็จะเป็นตอม่อเก่านะครับที่ที่สร้างไว้แล้วก็ตอนนี้ดวงอาทิตย์นั้นยังไม่รับขอบฟ้านะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า บังก้อนเมฆอยู่นะครับเพราะถ้าเป็นช่วงปกตินะครับ จะดวงอาทิตย์นะครับ จะตกอยู่ชายทะเลพอดี แล้วก็นักนักถ่ายรูปนะครับ ก็จะเดินทางมาช่วงประมาณนี้ วันนี้อากาศไม่ไม่อำนวยนะครับ วันนี้ก็เลยไม่ได้ดวงอาทิตย์ไปตกน้ำทะเลไปฝากท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศทั่วไปของสะพานชลมารควิถีนะครับ หรือว่าสะพานชลมารควิถีหรือว่าสะพานเฉลิมพระเกียรติถนนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับในช่วงเวลาเย็นๆนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยว แล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับ ที่เดินทางมาพักผ่อนแล้วก็นะครับมามามาดูบรรยากาศแล้วก็จะเป็นจะเป็นนักกีฬานะครับมาออกกำลังกายกันนะครับว่างก็เชิญนะครับที่นี่นะครับสะพานชลมารควิถีนะครับเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาจังหวัดชลบุรีครับ